โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกแล้วนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ vvfwavekung.net นั่นเองนะครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เราเปิดให้บริการแล้วก็ยังเปิดให้เล่นอยู่ณปัจจุบันนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์เราแบบคนธรรมดา ว่าแบบถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบผมเนี่ยคือเซิร์ฟเวอร์เรามาเล่นยังไงง่ายๆคือวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าถ้าเราอยากจะไปเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เราจะต้องทำไงซึ่งตอนนี้มันมีไอ้พวกอันดับหนึ่งอยู่ฟันนี้ นี่เน่อุ้ยทำไมเราได้ EXP เยอะจังอะเดี๋ยวนะนี่ผมถืออะไรอะดาบ EXP ว้าวนี่มันมีดาบ EXP ด้วยนี่หว่าตัวกูแค่ฟันไปมุมก็ได้ EXP มาตั้ง26และเอ๊ะเดี๋ยวนะ เรายังเฮ้ย อะไรอะเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำสิ่งหนึ่งทุกคนคือเราจะไปยึดธงกัน วิธีการยึดธงยังไงไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าคือเซิร์ฟเวอร์เราตอนนี้เนี่ยมันจะมีระบบหนึ่งเว็บใน PVP มันก็คือยึดธงใช่ก็คือมันจะอยู่ในเจ้าโหมดของ PVP ตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะไปแบบตัวกระเปียกแบบง่อยๆเราไม่มีของอะไรเลยมีแค่ดาบแบบ EXP ที่ damage ก็ไม่ได้แรงอะไรด้วยเราก็คงที่จะตายใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำของขึ้นมาครับซึ่งของที่เราต้องใช้ก็คือของ diamond ใช่ป่ะ ของ diamond ที่เราต้องใช้ก็คือเจ้านี่เลยอ่ะคลิกเข้าไปคือตอนนี้มันไม่สามารถ enchant ได้เนาะดาบมันง่อยอันนี้ก็ไม่สามารถทำได้คือเราจะต้องมาใช้อันนี้ enchant ไว้ซึ่งวิธีการ enchant เนี่ยเราจะต้องมาใช้นี่ฮะแหลมคมและทน damage เท่านั้นถือ item ไว้ในมือแล้วคลิกซ้ายหรือคลิกขวาก็ได้นะครับซึ่งจะต้องมีระดับ5กับระดับ4คือเราจะต้องไปหา enchant มาก่อนเพราะฉะนั้นไปเดี๋ยวเราไปหา enchant กันดีกว่า แต่อันดับแรก เราไม่มี diamond เลยอะเราต้องไปหา diamond ก่อนโอเคผมต้องเข้าไปที่โลกหาของแล้วก็ไปหา diamond เดี๋ยวทุกคนคลิกขวาไปครับนี่ครับโลกหาของ1 let's go อุ้ย เหมือนเสียงจะอยู่ใต้น้ำนะ ว้าว ว้าว ว้าวมันไม่ได้ใต้น้ำ โอ้มันไม่ได้ใต้น้ำมันใต้เหมืองไอ้เวนแล้วกูโอ้โห เกิดมึงเลือกเกิด กูจะตายแล้วกูจะไปยังไง กูจะไปยังไงกูจะขุดกูอยู่ลึกแค่ไหนกูอยู่ โอเคเดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่ากลับมาที่สปราวคลิกขวาโลกหาของขอร้องละมึงเกิดบนพื้นดินให้กูที พื้นดินว้าว ว้าวมันคือมันยายแท้วะโอ้โหได้เหมืองทุกคนแล้วโคตรมืด เอาไม้ก่อนเลยแล้วกัน นี่เราได้ไม้มาแล้วพอเราได้ไม้มาแล้วแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือ torch ฮะ torch เฮ้ย เหมือนว่าเราจะไม่เห็น torch เลยอะดูดิ ไม่มี torch เลยเราต้องหา torch ก่อนไม่งั้นเราจะไปแบบมืดๆอย่างนี้มันไม่ได้ torch เราต้องมีแล้วกูก็มาเจอ diamond Diamond เก็บมาอันนี้ต้องใช้ฮะถ้าเกิดว่าเราเป็นโนหนึ่ง diamond ต้องใช้แบบเยอะโคตรๆหมดไปไอ้น้องได้มา11เม็ด let's go เดินทางต่อยังไงเราต้องหา เหล็กไม่ใช่เหล็กเขาเรียกว่าอะไรวะถ่าน แต่ อย่าเพิ่งเป็นห่วงไป ผมได้ลงตัวช่วยมาฮะทุกคนเห็นนี่ไหมเพจกด add ฮะแล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าเพจ <laughs> สีน้ำเงินฮะแล้วก็เพจอันนี้ก็เป็นสีอะไรดิสีแดง สีเขียวด้วยสีเขียวอ่ะสีเขียว add ไป สีเขียวฮะแล้วก็เราอยากได้สีถ่านไหมถ่านเหรอถ่านนี่ทอทงไหมโอ้ทอถุงโอ้โหเวฟ นี่เราเป็นสีอะไรสีดำมีไหมสีดำสีดำ อ่ะสีดำสีดำแล้วถ่านมีไหมกูนี่จะทอทุกอย่างเลยนี่สีดำสีดำอันนี้คือระบบพิเศษนะครับผมสำหรับแอดมินนะฮะแล้วเมื่อเรากด X <laughs> เหี้ยนี่เกลียดเซิร์ฟตัวเอง <laughs> นี่อะเมื่อเรากด X เท่านั้นแหละเราก็จะมองเห็นทุกๆอย่างไงกูจะเก็บมาเลยเราต้องฟาร์ม diamond นะเพื่อที่เราจะได้มีของเพื่อไปยึดในสถานที่ตรงกลางโอ้ย ขอเลเวลหน่อยแล้วกันขอเลเวลหน่อยอาจจะมืดหน่อยทุกคนเฮ้ยมันมองไม่เห็นน่ะ รู้มันต้องใช้ตัวช่วยจริงๆวะใช้ตัวช่วยก่อนอ่ะซัดไปเลยฮะโพ สว่างจ้าเหมือนกันนี่หว่าโอเคแล้วเราก็ขุดไปเลยไม่ว่าจะเป็น diamond กี่เม็ดเราก็จะขุดไปเลยตรงนู้นก็มี diamond ตรงนี้ก็มี diamond ไอ้เชี่ยไอ้เวฟมันเกรียนกูจะเป็น diamond 2แล้วกูจะฟาร์ม diamond เราจะต้องใช้ diamond จำนวนเยอะมากๆโอเคเรียบร้อยผมได้ diamond มาแล้วประมาณ23เม็ดพอเราได้ diamond มา23เม็ดแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือต้อง enchant ซึ่งกูก็มีอยู่แล้วเฮ้ยแต่ว่าเรายังไม่มี lapis นี่อ้าวใช่ ลาเอ้ยเขียนพีชไปดิพีชแร่อ๋อไม่ใช่แร่อ๋อมันเขียนว่านี้เหรอ เอาไปสีขาวสิ สีโอ๊ย มึงอะไรของมึงเนี่ย ตายไปเดี๋ยวดูสิ lapis lapis อยู่ไหน lapis เราตั้งสีอะไรไว้วะ lapis เฮ้ย lapis เราตั้งสีอะไรสีขาวเหรอ สี <laughs> ใช่ปะเนี่ย เฮ้ยข้างล่างมันไม่มี lapis เลย lapis อยู่ข้างบนเด้อมันไม่ลงมันลึกขนาดนี้ ไอ้บ้าเอ้ยเราต้องขึ้นไปข้างบนหมดทุกคนไม่งั้นตรงนี้มันไม่มีอ่ะไหนดูซิว่าไอ้ขาวๆอันนี้มันจะเป็น lapis จริงไหมทุกคน หลังจากที่ผมใช้คำสั่งของแอดมินนะครับเมื่อเรามีแอดมินแล้วเราก็จะสามารถทำอะไรก็ได้ในเซิร์ฟเวอร์นี้ ไหนดูซิ แอดมินโอ้ lapis จริงด้วย กูกุยเลยกูก็ไม่ได้ lapis โอ้ โอ้เรียบร้อยกูได้แล้ว โอเคที่เหลือเราก็แค่ลงไป ลงไงนี่แล้วก็บินลงมาเลยใช่เพราะเรามี game mode แล้วไม่ใช่เรามีไฟเฮ้ยทำไม monster มันเยอะจังวะ มึงนี่ตัวปัญหาพวกมึงนี่ตัวปัญหาฆ่ามันอูเลเวลขึ้นมา61แล้ว61แล้วนี่อ่ะ63ตายโอเค แล้วเราก็จะมาวางปึ้งวางตึ้ง วางกันเลยเอาไว้สำหรับ enchant ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องใช้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเชิญนี้มา craft ตัว craft วางไว้ตรงนี้หลังจากนั้นเราก็จะ craft เป็นเจ้า pickaxe แล้วก็ดาบ โอเคแล้วเราก็จะ enchant ทำไมได้3เอาดาบก่อนดีกว่า แลบ3อีกโอ้โหมึงดูโง่มาก ขอมันที่มันมากกว่า3ได้ไหมอะ โอ้โหโจมตีศักดิ์สิทธิ์เอามาทำไมวะเนี่ย ขอที่มันดีกว่านี้ได้ไหมดีกว่านี้ดีกว่านี้ที่มันไม่ใช่อันเนี้ยขอดีๆเลยได้ไหมดีๆดีๆพอที่ให้เวยึด3กว่าฉกชิง ไม่เป็นไรครับงั้นเราใส่นี้เข้าไปโชคลาภ2โอเคสวยและกูก็ต้องไปหาไอ้เจ้าเหล็กใช่ไหม เหล็กอีกแล้วเราต้องใช้คำสั่งแอดมินเหล็ก อ่ะแร่เหล็ก ใส่สี ม่วง แล้วเราก็ปิดอันนี้เอาไว้แล้วก็ใส่เหล็กใหม่เหล็ก ใส่สีม่วง โอเคสองอันนี้เป็นเหล็กนะครับแล้วก็นี่แค่นี้เราก็จะสามารถมองเห็นเหล็กทั้งหมดได้แล้ว โอ้โหโอ้โหเหี้ยโอ้มันเยอะจังวะที่กูเจอแล้วเหล็กนี่เหล็กมา นี่เหล็กมาเลยเหล็กมาเลย เหล็กมาไอ้น้องเหล็กมา มีเหล็กตรงไหนไหมนี่เหล็กโอ้มึงจะเอาเยอะแค่ไหนเหล็กอะไอ้คำว่าเหล็กนี่มันก็เยอะจริงๆเลยอะเอามานี่ดิ ชึบ แล้วก็เรามีโชคลาภ2ดูดิของเราได้เยอะไหมอุ้ย10 อันอยู่ไหนไม่จ้าอุ้ยมีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเหล็กโอ้โหข้างบนนะครับเยอะมากเพราะฉะนั้น ขึ้นไปขุดเหล็กก่อนอุ้ยผมว่าเราไปขุดหาที่อื่นเดี๋ยวทุกคนตรงนี้มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่อ่ะอันนี้ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แล้วกันไป เข้าสปาหน่อยครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาไปโลกสร้างบ้านดีกว่าตรงนี้มันของมันอะไรมาให้กูไปเกิดในเหมืองเนี่ยเพื่ออะไรวะเนี่ย อย่างนี้เลยดิวะนี่พอเราขึ้นมาบนโลกนี้ปุ๊บนี่มึงจะเอากี่เหล็กอะไปลง อุ้ยโอ้ยซอมบี้ มึงนี่เกะกะทุกที่เลยจริงๆนี่ครับข้างล่างมีเหล็กอยู่มีเหล็กมีเหล็กมีเหล็กแต่ทำไมกูมองเห็นเหล็กไปไกลวะ <laughs> เหล็กจ๋ามานี่เร็วโอเคครับเดี๋ยวเราฟาร์มเหล็กกันไปก่อน กูจะฟาร์มให้หมดนี่เลย กูไม่ใช่คนดีกูจะเกรียนทีมงานตัวเองไว้ เซิร์ฟกูใช้เอ็กเลได้เป็นไงโคตรเฟี้ยวไปพอเราได้เหล็กมาถึง40อันแล้วเราก็จะกลับขึ้นมาเฮ้ยเดี๋ยวนะเราต้องหาถ่านด้วยนี่ว่า ถ่านเปิดอันนี้ปิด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 เปิดแค่ถ่านนะไหนดูที่ถ่านอุ้ย อุ้ยนี่ไงถ่าน อุ้ยอุ้ยเยอะเลยถ่านเอาถ่านตรงนี้ด้วยนี่ใกล้ใกล้ใกล้ตรงนี้มีถ่านตรงนี้มีถ่านนี่ไงถ่าน โอ้มันก็ไม่ได้ยากนี่ว่า เอามาลูกเอามาโกยถ่านมาเยอะพอเราได้ถ่านมาแล้วเราก็จะมานี่เลยฟ้าครับพิมพ์ไปเลยไม่ต้องพิมพ์ก็ได้อ่ะนี่เอามาคราฟได้ ฟืบอันนี้แยกมา2อันใส่เข้าไป ใส่นี้เข้าไป แล้วก็คนนี้วางนี้ลงไป แล้วเราก็จะทำที่ enchant เอาไว้ด้วย นี่ตรงนี้คือบ้านหลักของเรา ปุ๊บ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  แค่นี้ก็ enchant ได้แบบไม่รู้จบแล้วทุกคน easy bro เดี๋ยวจะเอาแหลมคมเนี่ยมาใส่รวมกันไว้ให้เป็นแหลมคม4เอ้ยหรือว่าเราจะทำแหลมคม5ไปเลยก็น่าสนใจเอาดาบมาอีกสักเล่มสิ แล้วก็เอาอีกเชี่ยลืม <laughs> ดาบไปเลยกี่เล่มดิจึ๊บ โอ้ ดวงกู มันจะอะไรจะขนาดนั้นวะ โอ้ยหนอ ขอดีๆหน่อยเถอะกูขอร้องละ ความคมกูต้องใช้เอาหมด แล้ว เยี่ยมฮะ set home เอาไว้ก่อน ไปผมว่า เราลงไปหาแร่อย่างเช่นเจ้า diamond เดี๋ยวไปข้าไม่สน ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ข้าต้องการ diamond จำนวนนี้ อู้21 เม็ดเชี่ยคนรวยคนรวยคนรวย มีตรงไหนบ้างวะโอ้มีอยู่นะใกล้ๆเรา เนี่ยข้างล่างเนี่ย เอาสิ กูได้มา25 เม็ดกูทับ home กลับมาเลย แล้วในนั้นเราก็จะ craft เพิ่ม มากู craft มา2เล่มเลยมา ไม่ได้ให้มึงรู้ไป แหลมคม3เฮ้ยกูว่าเกมมึงกวนตีนกูแล้วแหละตอนเนี้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะที่เราจะไม่ได้เลยอ่ะเอ้ยไอเกมนี่ไหม โอ้โหเกม ไอเกมมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงช่วย drop ให้กูหน่อยได้ไหมอะกูขอร้องละ อุ้ย เอาอีก2อันมา ได้แล้วแหละ เอา เลเวลไม่พอ ไม่เป็นไรเว้ยต่อให้เลเวลเราจะหมดกูจะไม่เสก นี่แค่บินนี่กูก็สุดยอดแล้วเนี่ย <laughs> เราจะใช้วิธีการตี monster ด้วยดาบเอาอีพีเอ้ยยังไม่ drop มา กูย้อนกลับมาได้ แล้วกูก็มีน้ำยาอีกขวดนึง กูจะกินมันลงไป โอเคกูจะมาตีมึงเดี๋ยวตัวเกมมันศูนย์ดิวะ แล้วก็ทำไฟด้วย นี่ เลเวล66ไปเลยครับ66ไปเลยครับ68ไปเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวมี diamond มี diamond มี diamond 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 ไม่ได้อันนี้ขาดไม่ได้เลยครับอันนี้จำเป็นเผื่อมันหมดเผื่อมันหมดปุ๊บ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  ขุดขุดขุด แล้วกูก็ทับ home ทุกคนต้องเชื่อในดวงผมเว้ยคือผมเนี่ยเป็นคนที่ดวงดีโดยกำเนิด เพราะฉะนั้นเราจะเอาไม้พวกนี้มา เอาไม้พวกนี้มาทำเป็นโต๊ะ craft ไม่ใช่โต๊ะ craft โต๊ะ enchant ไม่ใช่โต๊ะ enchant หีบกูจะเรียกยากไปถึงไหน หีบสัก2อัน ผมจะใส่ไว้ในนี้ แล้วก็จะใส่ของเข้าไป คือด้วยความที่ผมเป็นคนดวงดีโดยกำเนิดเนี่ย รับรองว่ากูไม่ไปหาละกูเหนื่อย ถือซะว่าผมไปหามาแล้วแล้วกัน โอเค เราจะ enchant ลองดูว่าเซิร์ฟเวอร์เนี้ยมันไม่ได้เกลืออย่างที่ทุกคนคิดหรอก คือความเกลือน่ะมันคือความขี้โม้ มันอาจจะยังไม่มาทดสอบเราอยู่ มันก็ยังทดสอบเราอีกรอบนึงอยู่ มันเป็น3มันไม่เป็น4อ่ะเก็บไว้กัน มันก็ยังเป็น3อยู่ มันก็ยังเป็น3อยู่ โอเค ตอนนี้ diamond ผมเหลือเล่มสุดท้ายแล้ว เพราะเราหมดไม้แล้ว ไม่มีเล่มไหน <laughs> สี่เลย <laughs> เดี๋ยว เฮ้ย กูถามทีเถอะว่ะไอ้เหี้ยชีวิตคนเราเกิดมาชีวิตหนึ่งอ่ะ มันจะหาความคมสี่ยากขนาดนั้นเลยวะไอ้เหี้ย เฮ้ย มึงบ้าปะเนี่ย ไม่ มันจะมาเล่มสุดท้ายก็ได้ทุกคน เชื่อผมเถอะ กูยอมแพ้ไอ้เหี้ย กูยอมแพ้ กูยอมแพ้ อ่ะ กูเอาความคม3มาได้ไหมแหลมคม3แหลมคม3อันนี้ก็แหลมคม3แหลมคม3โอเค กูยอมแพ้แล้วล่ะ ครับครับทั้ง ใส่ครับ ใส่ครับ แหลมคม5ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อย เราได้แหลมคม5มาแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะไปยึดธงแล้วก็เราจะแหลมคม5เพียงพอไหมไม่ครับ ไม่มีทางเพียงพอ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหาของที่ดีกว่านี้ เราต้องมานี่เลย spawn เพราะเรามีแหลมคม5แล้วใช่ไหมเซิร์ฟเวอร์เราทำอย่างนี้ได้ นี่เราจะทำให้ดูเว้ย ก็คือระบบตีบวกนั่นแหละ อัพไปเรื่อยๆ อัพไปเรื่อยๆ มาสิจุ๊บเราสามารถอัพจาก5เป็น6ได้โดยใช้เลเวล35แล้วก็ใช้เงินอีก 5,000 แล้วก็ใช้ coin ใช่ไหมไม่เหมือนจะไม่ได้ใช้ทำมานี่สิโอ้กูมีเงินน้อยจังวะงั้นก็มานี่ give VVF wave kung โอเค ตอนนี้เราไม่ต้องห่วงเรื่องไอ้นี่แล้ว เราห่วงเรื่องเลเวลอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องไปหาเลเวลซึ่งถ้าเป็นคนทั่วไปก็ต้องไปหาธรรมดาเนาะแต่ว่าเราใช้วิธีลัดเนี่ยเพราะคลิปเราสั้นมามึงจะเกิดที่ไหนให้กูโอ้โหแสงตะวันเริ่มมาแล้ว เราต้องตี monster ครับ เพื่อเอานี่มาดิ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 นี่เนี่ยอู้70โอ้ยมันตายจนได้อะเสียดายจังตีหมูได้ไหมตีหมูได้เลเวลปะ73 <laughs> ตีหมูได้เลเวลด้วยว่ะมาดีดิไปครับลองสิลองเพื่อทำการเงื่อนไข อ้าวอ๋อคนละอัน นี่ครับเลเวลเราถึงแล้วมีเงิน 5,000 แล้วก็ กดเลยต่อไปก็เขียนว่าจะต้องใช้เลเวล70โอ้โหเพื่อให้มันเป็นแหลมคม7โอ้โหเดี๋ยวผมไปหาเลเวลมาก่อนทุกคนคือยังไงเราก็ต้องทำให้มันเป็นตันของเซิร์ฟเวอร์ให้ได้วันเนี้ย นี่75 75 76 76 76ปึ๊บ78ทับ spawn กลับมาตีบวกอีกครั้งหนึ่งดูซิว่า เราจะได้เลเวลที่เราต้องการไหมผิดอัน ปึ้งต่อไปใช้140เวลแต่ว่าผมว่าแหลมคม7เหลือๆแล้วทุกคน เหลือๆแล้วเหลือๆแล้ว คือแบบมันเหลือๆแล้วอะเหลือๆแล้วอะ ไปครับเดี๋ยวเราจะเอาแหลมคม7อันนี้ไปยึดธงกันแต่ก่อนที่เราไปยึดธง นี่เลย เราจะใส่ชุด diamond จุ๊บแล้วก็ มีแอปเปิลทองได้เวลา let's go ไป PP ฟืบ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าเข้ามาแล้วโลกแห่งการยึดธงคือธงเนี่ยมันจะมีให้เรามายึดตรงกลางตรงนี้นะเว้ยเนี่ยขอดูสิเฮ้ยไอ้เฮียนี่ถือธงอยู่ มึงมาเนียนอะไรฮะ มึง มอบธงมึงมา เฮ้ยทำไมกูตีมึงไม่ได้อ่ะ เฮ้ยทำไมอ่ะเอ้า เหี้ย เซิร์ฟเวอร์ระบบกระจอก โอ้ยกูเหนื่อย เฮ้ยตีได้แล้ว มึงมีธงเหรอจงมอบธงเจ้าไม่ฆ่าซะ ข้าจะต้องเป็นคนถือธง ทำไมมันถึกจังวะเฮ้ยทำไมไอ้หมอนี่โอ๊ยกูจะตายเองแล้ว กูจะตายเองแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยนี่ นี่ นี่โอ้ยโอ้ เฮ้ยเอาธงมาโอ้เอาธงโอ้ยกู โอ้ยเอ้ย มึงก็โทรมาเอ้ยเอาธงมาดิวะ เอาธงมา <laughs> แล้ว ธงก็เป็นของกู นี่ครับมันจะขึ้นประกาศเลยเวียนคงได้ยึดลานประลองแล้ว <laughs> แล้วหลังจากนั้นเราก็แค่รอเวลาตรงกลางหน้าจอเนี่ยให้ครบ 6,000 แค่นี้เราก็จะได้แต้มของลานประลองแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้แต้มของลานประลองเนี่ยเราจะไปทำอะไรวะ กูขอดูซิแต้มลานประลองนี่ไงแลกไอเทมลานประลองอ๋อเราจะได้เหรียญอันนี้มาเหรอครบ1รอบแล้วเราก็จะมันตรงนี้ครับซึ่งไอเหรียญตัวนี้สามารถเอามาสุ่มไอเทมพวกนี้ได้ฟรี ฟรีย้ำว่าฟรีซึ่งนี่เห็นไหม ทน damage 6แหลมคม7คงทน10ฉกชิงเชี่ย มึงดูดิ เอ้ยมันไม่ธรรมดา มันไม่ธรรมดาเลยดูดิโอ้ <laughs> แค่นี้เราก็สามารถหาของได้โหดๆฟรีๆโดยที่ไม่ต้องเติมแล้วนะครับเราแค่มายืน AFK คือส่วนมากเขาจะใช้วิธีการที่คนไม่ on ในเซิร์ฟ คนน้อยๆไม่มีคนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยเขาก็จะมา on กันอะไรแบบนี้นะครับก็หาได้ปกติทั่วไปแค่นี้เราก็จะสามารถขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟได้แบบง่ายๆง่ายๆได้แล้วนะครับฮ่าฮ่าแต่ไอ้ดาบเนี่ยมันไม่มีขายหรอกนะไอ้ดาบเนี่ยคือมันเป็นดาบ OP กูเองอะ <laughs> แล้วไอ้ระบบเนี่ยมันก็เป็น X-ray นะมึงไปใช้มึงระวังโดนแบนนะโอเคทุกคนนั่นก็ได้ผมดูคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันใครที่หาเซิร์ฟเวอร์ Minecraft แนว PVP ยึดธงเนี่ยก็สามารถเข้ามาเล่นได้ที่ IP ด้านล่างนะครับผม vvfwavekung.com เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะเพิ่มเซิร์ฟเวอร์เข้ามาเรื่อยๆก็ฝากติดตามด้วยนะกันบ๊ายบายไปแล้วนี่เห็นไหมเทพง่ายฮะเทพง่ายถ้ามึงมี game mode นะ